ครับสวัสดียามเช้า ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา ฟาร์มแกะมือใหม่ วันนี้ก็ ถือโอกาสไปทำคลิป หลังจาก หลายวันแล้ว ทั้งคลิปยาวคลิปสั้น ไม่ได้ทำเพราะว่า หา รายได้เสริมข้างนอก รายได้เสริมข้างนอก ตัดไม้ ถางป่ากับเขาก็ เราก็ตอนเย็นเราก็ไปตัดหญ้าตอนเช้าก็ให้แม่บ้านใส่หญ้าให้เขา นี่ก็ได้ปล่อย ไปทุ่งเข้าป่า ก็เลย ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ไม่ค่อยยุบนะครับ เพราะว่าเรา เต็มที่ตัดหญ้ากินเต็มที่ ว่าจะ ลด ค่าใช้จ่ายให้ ให้ได้น้อยที่สุดก็เลย มัน มีงานเนาะมีงานเราก็ ก็ต้องไปทำงานต้องไปทำ ผม ตัดไม้ ได้เพิ่มมาสองตัว นู่นนะครับ นู่นเป็นขน หางด้วนนั่นตัวนึงแล้วก็นู่นตัว นั่นก็หัวดำเหมือนกัน หางด้วน ราคาจับต้องได้ เราก็ไปแบ่งเกษตรกร แบ่งผู้เลี้ยง เขามีเยอะเราก็เลยขอแบ่งเข้ามาแต่เขาจะไม่ให้นะครับ เขาจะไม่ให้ เราก็เลยขอแบ่งไปทำแม่พันธุ์ คู่ แม่คู่นึงไอ้แม่ตัวนึงแล้วก็นางตัว หัวดำหางด้วนตัวนึงมีขนตัวนึงไม่มีขน ก็แรกเขาจะไม่ให้ ราคาแกะ ไม่ว่าเป็นแกะลูกขุนหรือว่าเป็น แกะนางแกะแม่ ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้ว ก็ เนื่องจาก ผู้เลี้ยงแกะ หลายๆฝูงที่เขาขายยกมา ตอนนี้ก็ เหลือ ฝูง ที่จะขอแบ่งเป็นตัวตัวก็ราคาก็แพงหน่อย เนื่องจากขายยกฝูงกันเยอะ ตอนนี้ก็ราคาขยับขึ้นแล้ว ก็ ขยับขึ้นไม่มากก็ถือว่า ยังจับต้องได้อยู่ ถ้าเกษตรกรท่านใด อยากจะ ขอแบ่ง ก็พอมีครับพอมีอยู่ เราก็ให้ดูแกะเรา พอมีพอมีแบ่งอยู่ครับ นู่นลูกอ่อน ได้คลอด เพิ่งคลอด ได้ สามสี่วันแล้ว หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วครับโดนฝนโดนอะไร ฝนก็เริ่ม ไม่แรงตกไม่แรงแต่ว่าผมเรื่อยๆทำให้หญ้า ชื้นตาหรือว่าเขียวขึ้นมา เลี้ยงง่ายนะครับเห็นไหมหญ้า เลี้ยงง่าย อย่างที่ผมเคยบอกว่าเกษตรกรท่านใด ที่กำลังศึกษาหรือว่าคิดอยากเลี้ยงก็ เราก็ให้ดู แกะเรา แกะเราเป็นแนวทาง ว่ามันเลี้ยงง่ายหรือว่าเลี้ยงยาก ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ